สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวกับจาดีค่ะ วันนี้จาดีจะมาสาธิตวิธีการทำขนม1ตัวเป็นคัพเค้กค่ะวันนี้ แต่ว่าคัพเค้กวันนี้เราพิเศษมากเพราะว่าเรามีส่วนผสมตัวนี้เป็น โคโค่ดัชค่ะ เป็นยี่ห้อดัชเขาเอามาทำได้หลายอย่างเลย เอามาทำเครื่องดื่ม เอามาทำขนม แล้ววันนี้จาดีจะเอามาทำขนมอบค่ะ ขนมอบวันนี้ของจาดีก็จะเป็นโคโค่คัพเค้กค่ะ เป็นคัพเค้กเนื้อนุ่ม แล้วก็มีไส้เป็นโคโค่ แล้วก็มีหน้าด้านบนที่อร่อยมาก สวยมาก ทำไม่ยาก แต่ส่วนผสมเขาจะมีแบบหลายอย่างนิดนึง ส่วนผสมหาไม่ยาก แต่ว่าเขาจะเยอะนิดนึง เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าส่วนผสมที่จาดีใส่ลงไปวันนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมส่วนที่1กันเลยค่ะของคัพเค้กตัวนี้จะเป็นเนื้อคัพเค้กก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยดูไส้ดูหน้าอะไรกัน เนื้อคัพเค้กก็จะมีที่อันนี้เป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ มีแป้งเค้ก ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าอุณหภูมิไม่ห้องแช่ตู้เย็นเอาไว้เงี้ยค่ะ ก็พักเอาไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้อง มีเนยเค็มอุณหภูมิห้องเหมือนกันค่ะ กลิ่นวานิลา ผงฟู อันนี้ก็เป็นผงโกโก้ค่ะ เป็นผงโกโก้ดัชเนี่ยแหละ อร่อยมากตัวนี้ โอเค ค่ะ เรามาดูส่วนไส้กันค่ะ นี่ก็เป็นส่วนไส้ของคัพเค้กเนาะ ก็จะมีวิปปิ้งครีมค่ะ มีผงโกโก้ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตเนี่ยก็เลือกได้ว่าจะเป็นช็อกโกแลตถ้าชอบขมก็ 80% ถ้าไม่ชอบขมก็ลองเลือกเปอร์เซ็นต์ดูค่ะ เรียบร้อยไปดูส่วนต่อไปค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนหน้าหรือว่าส่วนท็อปปิ้งของคัพเค้กตัวนี้กัน ก็จะมีเป็น โกโก้ค่ะ เป็นผงโกโก้ มี white chocolate ค่ะ มี dark choc dark choc อันนี้ก็เลือกเอาเหมือนทุกทีค่ะ ว่าชอบเป็น 70% 80% ขมแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นช็อกโกแลต milk อะไรเงี้ยลองเลือกดู มีวิปปิ้งครีมค่ะ มาดูสองอันด้านนี้ก็เป็นที่แต่งหน้านี้เลือกตามชอบเลยค่ะ ว่าชอบเกล็ดโรยแบบไหน หรือว่าถ้าไม่ชอบโรยก็ข้ามไปเลยได้ มีสีผสมอาหารค่ะ ถ้าอยากให้คัพเค้กตัวนี้มีสีน่ารัก ชอบสีชมพูอะไรเงี้ยได้เลย โอเค ทั้งหมดนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะรู้ว่าส่วนผสมอะไรยังไงเป็นไงก็เข้าไปที่เว็บไซต์เลยค่ะ foodtravel.tv ค่ะ ข้างในนั้นมีครบเลย ส่วนผสมวิธีทำอะไรเงี้ยค่ะ ไปเริ่มลงมือทำตัวโคโค่คัพเค้กกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกของการทำเนื้อเค้กกันก่อนนะ จะดีทำที่เนื้อเค้กก่อนก็มีเนยเค็มค่ะที่อุณหภูมิห้องที่บอกไป แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้เนยเค็มได้หรือเปล่าถามกันเยอะมากว่ามีเนยจืดได้ไหม เนยจืดกับเนยเค็มใช้แทนกันได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใช้เป็นเนยจืดก็ใส่เกลือเพิ่มลงไปนิดนึงค่ะ จะได้มีรสชาติเค็ม แต่ที่จะดีใช้เนยเค็มก็คือเราไม่ต้องใส่เกลือไง เราก็ประหยัดเวลาประหยัดของด้วย แล้วก็ตีค่ะ จะดีใช้เครื่องตีนี่แหละ จะให้ดูว่าถ้าใช้เป็นเนยอุณหภูมิห้องอะค่ะตีนิดเดียวก็ได้แต่ว่าเราจะตีเขาอีกนิดนึงนะจนเขาเริ่มแบบขาวฟูขึ้นมาเขาจะได้เป็นเนื้อขนมที่นุ่มๆฟูๆขอตีอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าเอาขาวฟูแค่ไหนค่ะ ค่ะหลังจากที่ตีเนยฟูขาวขึ้นมานิดนึงแล้วให้เทียบกันกับตอนแรกเขาจะขาวขึ้นมาค่ะไม่ต้องถึงฟูแบบขึ้นมาเยอะๆๆมากๆค่ะเพราะเนื้อคัพเค้กเนี่ยมันจะไม่อร่อยขนาดนั้นเราก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลยลงไปทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ ค่อยๆตีให้เขาด้วยเครื่องอีกทีนึงให้เขาเข้ากันแล้วก็ฟูขาวขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าตอนที่เราตีให้เข้ากันเนี่ยเราต้องเป็น speed ต่ำก่อนไม่งั้นเขาจะฟุ้งน้ำตาลไอซิ่งจะหายไปความหวานก็จะลดลงไปนิดนึงเป็น speed ต่ำแล้วค่อยๆแรงขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะตีให้เข้ากันกลับมาดูอีกทีนึงค่ะตอนที่เขาขึ้นฟูออกขนาดไหน ค่ะตอนนี้จะดีก็ใส่เนยที่ตีไว้แล้วก็เป็นไอซิ่งจนเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะจะเห็นว่ามันแบบดูไม่ออกเลยแหละดูเป็นครีมมากเลยขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นใส่ไข่ไก่เป็นไข่ไก่อุณหภูมิห้องนะคะถ้าไม่ใช่อุณหภูมิห้องเนี่ยเขาจะแยกออกมามันจะไม่เข้ากันก็ใส่ไข่ไก่ทีละฟองพอป้าบลงไป แล้วก็ใช้เครื่องตีเหมือนเดิมค่ะตีให้เข้ากัน ให้เข้ากันนะ ทำไมถึงต้องไข่ทีละฟองด้วยคือว่าไข่ทีละฟองเนี่ยมันจะทำให้ทั้งหมดเข้ากันง่ายๆถ้าสมมติว่าใส่ปุ๊บสาวลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมันจะเข้ากันไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นแบบริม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 เนื้อเค้กจะไม่อร่อยแหละเนี่ยค่อยๆเข้า โอเค แล้วก็ใส่ทีละฟองทีละฟองเดี๋ยวจะดีใส่วานิลาลงไปคู่กันด้วย จ้าแล้วก็ตีอย่างเงี้ยลงไปเรื่อยๆทีละฟองจะดีค่อยๆทำก่อนนะคะแล้วก็มาดูอีกทีนึง ค่ะตอนนี้จะดีใส่ไข่ครบแล้วแล้วก็กลิ่นวานิลาลงไปหมดแล้วตีเข้ากันเรียบร้อยค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นใส่ของที่เป็นของแห้งมีแป้งเค้กมีผงโกโก้เนี่ยค่ะแล้วก็ผงฟูจะร่อนรวมกันใส่ในชามเดียวไว้เลยก็ได้กระมังเดียวไว้เลยก็ได้หรือว่าจะค่อยๆร่อนใส่ลงมาในนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ใครถนัด จะดีค่อยๆร่อนใส่ลงมาแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่าผงโกโก้อันเนี้ยก็ผงโกโก้ดัชที่บอกไปใช่ไหมมันคือยี่ห้อเดียวกับนางพยาบาลแหละมันคือตัวเดียวกันเขา เปลี่ยนชื่อใหม่ เนี่ยค่ะจะให้ดูว่าถ้าเราร่อนเนี่ยเห็นไหมคะว่าผงโกโก้เนี่ยมันจะมีเป็นแบบเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยถ้าเราร่อนมันจะทำให้เค้กของเราฟูขึ้นถ้าเราไม่ร่อนเนี่ยเม็ดๆตัวเนี้ยจะทำให้เค้กเรามันด้านเนี่ย ลงไปแล้วก็ผงฟู ร่อนร่อนร่อนเดี๋ยวจะดีจะร่อนให้หมดลงเลยนะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีตอนที่เราจะคนให้เข้ากัน ผงโกโก้ด้วย ค่ะล้างไม้ล้างมือเรียบร้อยเราก็มาผสมค่ะเปิดที่ speed ต่ำพอนะคะไม่งั้นเนี่ยฟุ้งกระจาย แล้วแป้งจะหายไป เป็น speed ต่ำแล้วก็ค่อยๆคน คนเข้ากันเสร็จเป็นเนื้อเนียนก็ถือว่าเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวจะดีจะคนให้เข้ากันที่ speed ต่ำเนี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ กลับมาดูอีกทีตอนที่เค้กเนื้อเข้ากันแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนื้อเค้กก็เรียบร้อยแล้ว จะให้ดูว่าเขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียว แล้วก็จะมาตักเขาใส่พิมพ์กัน มาดูพิมพ์คัพเค้กค่ะ คือ ตอนนี้จะดีเป็นถ้วยที่ขึ้นรูปด้วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ถาดธรรมดาก็ได้ แต่ว่าสำหรับบางคนที่เป็นถ้วยคัพเค้กที่มันไม่สามารถขึ้นรูปด้วยตัวเองได้เป็นกระดาษแล้วแปะแบบ ก็ต้องใส่เข้ามาในพิมพ์นี้นะ ใส่เข้ามาในพิมพ์ที่เป็นแบบแม่พิมพ์ แต่จะดีเอาอย่างเงี้ยใส่ในแม่พิมพ์ด้วยแหละ เขาจะได้ไม่วิ่งไปวิ่งมา มีแม่พิมพ์แล้วอ่ะ เราก็ใช้ให้คุ้ม โอเค แล้วก็มาตักกัน จะดีใช้เป็นที่ตักไอศครีมค่ะ ลงเลย สูตรนี้เนื้อเขาจะพองนิดนึงแหละ เพราะฉะนั้นก็ใส่แค่แบบประมาณครึ่งเดียวก็พอ ครึ่งติดๆเลยอ่ะ อย่าถึงกับ3/4อ่ะนะ พอเขาพองอ่ะสูตรนี้เนื้อมันจะนุ่มมาก โอเค ลงเลย เดี๋ยวจะดีจะใส่ให้หมดนี่แล้วเข้าเตาอบเรามาดูอุณหภูมิกันดีกว่า อุณหภูมิจะดีใช้ที่ 175 องศาค่ะ เป็นไฟบนไฟล่างเหมือนเดิม แล้วก็เวลาเนี่ยอยู่ที่ 25 นาที แต่ว่ามันจะบวกลบขึ้นอยู่กับว่าใช้ถ้วยคัพเค้กเป็นไซส์ไหน ถ้าเป็นแบบมินิจิ๋วๆเงี้ย บางที 15 นาทีเขาก็สุกแล้วอ่ะ แบบจิ๋วๆเลยเหรียญ10อะค่ะ มีขายเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นถ้วยคัพเค้กที่เป็น standard ถ้วยใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะอยู่ที่ 27 30 อะไรเงี้ย ลองดูแล้วกันว่าเท่าไหร่ถึงสุกเนาะ ลองเช็คกันดู จะดีจะทำเข้าเตาอบ แล้วก็ช่วงระหว่างที่รอให้สุกเราไปทำไส้ข้างในกันจ้ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำไส้ของโกโก้คัพเค้กกัน ทำง่ายมาก ก็คือเอาวิปปิ้งครีมเนี่ยค่ะ เทลงหม้อเลย แล้วเราจะต้มเจ้าตัววิปปิ้งครีมเนี่ยค่ะ ให้เขาสุก ไม่ใช่สิ ต้มให้เดือด ต้มให้สุก ไม่ใช่ ต้มให้เดือด ขอโทษ พูดผิด โอเค ต้มเขาให้เดือด แต่ว่าวิปปิ้งครีมเนี่ยมันจะมีหลายชนิด เราจะเลือกยังไงใช่ไหม คือสูตรเนี้ยจะดีไม่ได้ใส่น้ำตาลในสูตรของตัวไส้อย่างที่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกวิปปิ้งครีมที่ มีความหวานเรียบร้อยแล้ว ลองอ่านตรงส่วนผสมข้างๆก็ได้ค่ะว่าเขามีความหวานหรือยัง ถ้ามีแล้วก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าหาซื้อไม่ได้จริงๆ เป็นวิปปิ้งครีมที่แบบรสชาติจืดเลยเนี่ย อนุญาตให้ใส่น้ำตาลลงมาได้ แล้วก็ปริมาณเท่าไหร่ใช่ไหม ปริมาณเนี่ยก็ลองชิมดูเลยแหละ แล้วแต่ความชอบบางคนชอบหวานนิดเดียวอ่ะ แค่แบบ เท่าไหร่ดีอ่ะ ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะอะไรเงี้ยก็อาจจะพอแล้ว แต่ว่าถ้าบางคนที่ชอบแบบโหหวานหวานสุดๆ หวานเจี๊ยบอะไรเงี้ยก็อาจจะใส่ถึง4ช้อน อันนี้ลองทำแล้วก็ชิมดูแล้วกัน แต่ว่าถ้าเป็นวิปปิ้งครีมที่เขาหวานแล้วเนี่ย ไม่ต้องละ เขา perfect แล้ว จะดีจะรอให้ วิปปิ้งครีมนี่เดือด แล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปจ้ะ ค่ะหลังจากที่วิปปิ้งครีมร้อนเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาลงมาจากเตาใส่ช็อกโกแลตลงไปเลย แล้วก็คนๆนิดหน่อยก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าช็อกโกแลตนิดเดียวเขาก็ละลายละ คนๆๆๆและระหว่างนั้นเราก็ใส่ผงโกโก้ค่ะทั้งหมดเลย ปึ๊บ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 เดี๋ยวเสื้อเลอะ เราก็จะคนให้เขาเข้ากันให้หมดเลย ก็จะกลายเป็นไส้ละ แต่ว่าตอนคนให้เข้ากันเนี่ยแหละ มันไม่ยาก แต่ว่ามันต้องให้เข้ากันจริงๆอ่ะ ไม่มีแบบเป็นเม็ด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 เลยอ่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นใช้เป็นวิกส์หรือว่าตะกร้อมือก็ได้ คนๆๆๆแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงตอนที่เข้ากันเนียนกริบแล้วดีกว่า ค่ะตอนนี้คัพเค้กก็สุกเรียบร้อยแล้วออกมาสีสวยน่าทานอย่างนี้เลยที่บอกค่ะตัวนี้เขาฟูเยอะเพราะฉะนั้นครึ่งเดียวก็พอแล้ว แล้วก็เรามาใส่ไส้กันไส้ตัวนี้ค่ะก็ จะดีมีตัวนี้แหละเป็น injection เป็นตัวใส่ไส้แต่ว่าถ้าเป็นปกติที่บ้านไม่น่าจะมีตัวนี้เนาะใช้เป็นที่บีบถุงเค้กธรรมดาก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้หัวที่เล็กหน่อยจิ้มลงไปเลยแล้วก็บีบอย่างนั้นก็ได้หรือว่าถ้าใครจะหาซื้อตัวนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่า ก็เก๋ดีนะก็เก๋ดี ก็ใส่ช็อกโกแลตที่เราทำเมื่อกี้ค่ะจะดีทำแล้วก็คนจนเข้ากันเนื้อเนียนเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ถุงบีบหรือว่าจะใส่ตัว ที่ฉีดไส้ตัวนี้ก็ได้แล้วก็จิ้มลงไปเลย จิ้มลงตรงกลางเนี้ยค่ะแล้วก็ฉีดเข้าลงไปแต่ตัวเนี้ยค่ะจะฉีดแบบอุ๊ยมีเสียงด้วยอะขอโทษได้ปะ ก็ฉีดเข้าลงไปแต่ว่าเขาจะหนืดนิดนึงคล้ายๆกานาชอะตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นต้องใช้แรงนิดนึงจะเห็นว่าจะดีมือสั่น ก็บีบลงไปนี่จะเห็นว่ารู้ได้ไงว่าบีบลงไปเยอะแค่ไหนแล้วดูตรงนี้ก็ได้ค่ะถ้าเป็นตัวนี้นะ ปึ๊บ ชอบไส้เยอะก็บีบเยอะพอละไส้แค่นี้พอละ แล้วก็ดึงขึ้นมา อาจจะปาดข้างหน้าเก็บนิดนึง ให้เขาเรียบๆปึ๊บเนี่ยแหละเสร็จหนึ่งอันละจารีก็จะทำนี้ไปเรื่อยๆเลย ค่ะเรามาดูวิธีการทำตัวท็อปปิ้งหน้ากันดีกว่าก็มีวิปปิ้งครีมค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็วิปปิ้งครีมเนี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเรามีเป็นเครื่องตีก็ใช้เครื่องตีก็ได้ถ้าไม่มีก็เป็นตะกร้อก็ได้แต่ว่าเราใช้เครื่องมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็เครื่องต่อไปเลย ก็เครื่องตีค่ะจนเขาตั้งยอดเดี๋ยวมาดูว่าตั้งยอดแค่ไหนละกัน ค่ะจะให้ดูว่าตอนนี้วิปปิ้งครีมเขาเนี่ยค่ะให้ดูว่าตั้งยอดขนาดนี้เป็นแบบตั้งยอดแล้วก็จะดีก็ใส่ในถุงบีบค่ะหัวเป็นหัวกลมธรรมดาเลยวันนี้ใช้แบบไม่มีลายไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นตอนสุดท้ายอีกทีมีลายแล้วเขาทำไม่ได้ มาก็บีบเลยนะ ก็บีบวนๆหมุนๆเหมือนก้นหอยธรรมดาค่ะ แม่โอเคอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะดีทำทั้งหมดนี้เลยค่ะ ทำทั้งหมดเสร็จปุ๊บก็เอาเข้าตู้เย็นค่ะ อยู่ที่ 15 นาทีเป็นขั้นต่ำนะ หรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่มีข้อแม้อยู่นิดนึงว่าเอาเข้าตู้เย็นเนี่ยต้องใส่ชามใส่ทัพเพอร์แวร์อะไรก็ได้ แล้วก็ปิดข้างบนนะคะ ไม่ให้โดนอากาศในตู้เย็นไม่งั้นเนี่ยเนื้อเค้กเขาจะด้านขึ้น แล้วก็อีก 15 นาทีกลับมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ หลังจากที่จะดีเอาคัพเค้กค่ะ เข้าไปในตู้เย็นเรียบร้อยแล้วก็พักเขาทิ้งไว้ แล้วก็มาละลาย <laughs> ช็อกโกแลตกัน ก็ ช็อกโกแลตชอบความขมเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแหละ มันจะมีแบบ 90 70 80% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเข้าไมโครเวฟ แต่ว่าตอนเอาเข้าเนี่ยค่ะ ต้องอย่าเอาเข้าทีแบบ3นาที 2นาทีอะไรเงี้ย เอาเข้าทีละ1นาทีพอค่ะ 1นาที ครึ่งนาทีก็ได้ค่ะ เพราะว่าความร้อนของแต่ละบ้านไม่เท่ากัน ครึ่งนาทีเนี่ยจะ safe สุด 1นาทีก็ได้ เอาออกมาแล้วก็คนแล้วก็เข้าไปใหม่เงี้ยค่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าทีนึง3เลยนะ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะไหม้ปุ๊บ ตรงบางช่วงเนี่ยละลาย บางช่วงไหม้แล้วมันก็เสียเนาะ เดี๋ยวจะดีเอาเข้าไมโครเวฟเลยแล้วเดี๋ยวออกมาตอนที่เขาละลายค่ะ ค่ะ ตอนนี้จะดีก็ละลายช็อกโกแลตละลายหมดทั้งหมดแล้วล่ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูว่าประมาณนี้อุณหภูมิเขาร้อนเลยล่ะ จับตรงเนี้ยอุ่นๆร้อนๆเลยล่ะ แล้วก็ เราจะใส่ตัว ผงโกโก้ลงไป เสียบัตร ผงโกโก้นี้ก็ใส่ตามชอบอะค่ะ คือเพิ่มความเข้มข้นอร่อย ขมๆ ผงโกโก้หอมๆลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน ถ้าใส่เยอะโกโก้ช็อกโกแลตตรงนี้ค่ะ ที่ไว้ชุบหน้าเขาก็จะแข็ง แข็งมากหน่อย คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน แล้วก็ไม่เหลือเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะ ต้องให้เกลี้ยงเลย ไม่งั้นตอนชุบเนี่ย เดี๋ยวจะไม่สวย มันจะมีเม็ดเม็ดเกล็ดไม่สวย โอเค เดี๋ยวจะดีจะคนให้เข้ากันจนไม่มีเม็ดก่อน แล้วก็จนกว่าอุณหภูมิจะได้ค่ะ อุณหภูมิก็คือจับไปปุ๊บเนี่ย เราไม่รู้สึกอุ่นเนี่ย เรารู้สึกเหมือนแบบจับโต๊ะธรรมดาอะไรเงี้ยนะ คนไปเรื่อยๆกันแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้จะดีก็ละลายไวท์ช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็เหลวๆแล้วล่ะ อุณหภูมิก็ลองจับดูค่ะ เราไม่ร้อนแล้ว แล้วก็เราจะมาชุบตัวคัพเค้กที่เราเข้าตู้เย็นเอาไว้กัน 15 นาทีอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่า ต้องปิดฝาเขานะ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่ปิดเนี่ย เดี๋ยวเขาตรงที่เป็นเนื้อเค้กจะสัมผัสความเย็นในตู้เย็นเราจะแข็งมา ดิฟกันเลย ก็จุ่มเลยค่ะ นี่นะ ลองดูแบบ <laughs> ดูได้เลยก็จิ้มเลย ฟาบแล้วขึ้น หมุนนิดหน่อย ให้เขาไหลๆหยดๆหยดๆลงไปจำนวนนึงอะค่ะ ไม่งั้นมันจะไหลออกที่ถ้วยแล้วเดี๋ยวไม่สวย โอเค ได้ละประมาณนี้ แล้วก็ไปพักไว้บนตะแกรงเลย ค่ะ ตอนนี้เราจะ จุ่มแล้วก็ใช้เป็นโรยๆเกล็ดน้ำตาลกัน ก็เหมือนเดิมค่ะ จุ่มลงไปเลย แล้วก็ค่อยๆให้เขา ช็อกโกแลตเนี่ยเขาไหลๆๆลงไป ถ้าเราเอาขึ้นมาเลยเนี่ย ไหลลงถ้วยแล้วเดี๋ยวถ้วยเลอะไม่สวย ได้ละ แล้วก็รีบโรยเกล็ดน้ำตาลเลยนะ เดี๋ยวจะแข็งซะก่อน <laughs> ยังไงอะลูก วิ่งกันวุ่น ป๊าบป๊าบป๊าบ วิ่งไปไหนกัน เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราอีกอันนึงเลย แล้ว ดิบลงเหมือนเดิม ก็หมุน โอเค มาแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลหัวใจกัน อุ๊ย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปทำสีขาวกันค่ะ ค่ะ เรามาดูอีกแบบหนึ่งชุบเป็นไวท์ช็อก ก็ชุบลงไปเหมือนเดิมเลย ก็หมุนหมุน แล้วก็ไปพักบนตะแกรงให้เขาแข็งค่ะ นี่แหละ ก็ชุบไปหมดนี่เลย แล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปจ้ะ ค่ะ ถ้าอยากให้เป็นแต่งหน้าแล้วก็ทำให้เป็นสีๆเนี่ย จะให้ดูว่าก็เป็นไวท์ช็อกเนี่ยค่ะ แล้วก็ ใส่สีผสมอาหารลงไป เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีตามที่นี่ละ แล้วก็เราจะมาแต่งคัพเค้กกัน ไวท์ช็อกตัวเมื่อกี้ค่ะ จะดีก็ใส่ถุงบีบที่เป็นกระดาษพับขึ้นเองนี่แหละ แล้วก็แต่งหน้าเลย นะ ฮึดชึบ อ้าว แข็ง ลืมตัด ก็ลงเลย ถ้าอยากได้สองสีคู่กับสีมิ้นท์ก็ลงเหมือนกัน เรียบร้อย ได้หนึ่งอันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่งตามสไตล์ไปเรื่อยๆเลย จะดีทำที่เหลือกันนะจ๊ะ โอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าเสร็จแล้วทำยังไงกันต่อไป ค่ะแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วคือแต่งจานแล้วก็เตรียมเสิร์ฟกัน เรามีจานสีขาวค่ะจะเตรียมจานแบนๆสีขาวไว้แล้วไว้ใส่เค้กแล้วก็มีช็อกโกแลตที่ยังเหลืออยู่ มาเรามาอาร์ตกันดีกว่า ก็แต่งจานเลย แล้วแต่ว่าใครชอบอะไรยังไงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักอันนี้เอาไว้ ครบอย่าง พักนิดเดียวเขาก็แข็งแล้วล่ะ มันสวยอ่อนเป็นศิลปะ พักเอาไว้แล้วก็มาทำตัวคัพเค้กต่อกัน ทั้งหมดเราเสร็จหมดแล้วล่ะ เหลือตัวนี้ตัวเดียวที่ยังไม่ได้แบบ โรยผงโกโก้ของเราลงไป โอเค แล้วก็จะมีที่ร่อนแป้งค่ะ แล้วก็มีผงโกโก้ ผงโกโก้ดัชเนี่ยแหละ แล้วก็ ร่อนลงเลย นี่ โอเค เรียบร้อย เราจะมาจัดใส่จานกันละ โต๊ะเลอะอะ แล้วก็จาน มา กำลังจะแข็งแล้ว 3 ชิ้นหน้า 3 ชิ้นหลังนี่ มีสีขาวที่ทำเอาไว้ สีน้ำตาล แล้วก็ที่มีโกโก้อยู่ โอเค เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ อันนี้เป็นโคโค่คัพเค้ก น่ารักมาก ถ้าคนที่ชอบช็อกโกแลตนะ ตัวนี้สุดยอดเลยล่ะ ก็วันนี้ค่ะ จะดีต้องขอบคุณด้วย เรามีโคโค่ดัช ตัวนี้ทำให้ขนมของจะดีอร่อยมากวันนี้ มีโคโค่อันนี้ทำได้หลายอย่างเลยนะ ทำเค้ก ทำขนมอบ หรือว่าจะเป็นชงดื่ม ร้อนเย็นอะไรได้ ตัวนี้อร่อยมาก โอเค แล้วก็วันนี้ถ้าชอบตัวนี้นะคะ เป็นโคโค่คัพเค้กก็เข้าไปเลยค่ะ foodtravel.tv ค่ะ ข้างในนั้นมีวิธีทำมีส่วนผสมอะไรเงี้ย ในนั้นได้หมดเลย แล้วก็วันนี้ค่ะ คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv แล้วก็ใจดีกับโคโค่คัพเค้ก แล้วก็โคโค่ดัชด้วย ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ